ไม่เป็นไรผมผ่อน อ๋อ ไม่ มันยังไม่เปลี่ยนหรอกแต่ว่า คืออะไรเนี่ย ไม่ได้โดนลงนะโดนตี นะเหมือนมาเหมือนออกอีเวนต์เลยนะ อะไร ขอบคุณครับเดี๋ยวเตรียมตัวก่อน กินอะไรกันแน่อ่ะ ถามเพื่อความเป็นห่วง แต่ไม่ได้มีอะไรให้กินนะ เดี๋ยวของ เด็ก
ยังจะแต่งหน้า
ลองแพ้ เลย ไม่แบบ ตอนนี้ เคยได้ยินชื่อ อยากมา วันนี้ก็เลย คิดว่า ลองมาถ่าย Great Man Can Do แต่ เมื่อวาน26 มีนาคม วันนี้ 27ก็ ตอนคืนมาเลยได้มาก็เลย ก็เลย นั่นแหละ ก็เลยชวน เก่งนะ ไฟ จริงอ่ะไม่ได้ปัดอ่ะ แต่รู้สึกแบบเป็นคน ง่าย ชอบง่าย ก็เลยแบบมาพอดี นะวันนี้พอดีก็เลยได้มา ครับ มาก็ออกมาโอเค นี่นะครับ สวัสดีครับทุกคน ไปจะด้วยอ๋อ เดี๋ยวเราไปไหน
เดี๋ยวไปบริจาคครับ
ไปด้วยกัน มา นี่เหรอ อันนี้ของพวกเราใช่ไหมครับ แล้วเรามีวิธีบริจาคน้องๆที่มาถ่ายรูป เดี๋ยวให้ตัวแทนมารับอ๋อ
พี่บอสขอตัวแทนมา
อ่ะแล้วก็
ตรงไหน
คือแล้ว
อยากได้จากหลัง
เด็กเขาเดี๋ยวเราจะมีการเล่นเกมแต่เด็กครับ
อ๋อ
แจกของ ที่เป็นของขวัญฟุตบอล
โอเคก็คือเด็กๆอ่ะแยกส่วนเด็กๆรู้ว่าวันเกิดพอดีแล้วก็ นี่มาถ่ายรายการด้วยก็เลย ถือโอกาสชวนแฟนคลับ มาทำบุญที่นี่ ปกติเจอกันตามอีเวนต์ตอนนี้อีเวนต์ไม่มีครับโควิด ก็เลยมาทำบุญแทน
ครับขอบคุณมากเลยครับวันนี้วันเกิดผมก็ดีเหมือนกัน
โอ้เหรอครับ
ถือเป็นของขวัญให้เด็กๆเลยนะครับ
ครับ Happy Birthday
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วเด็กๆที่
ครับถ้าในกรุงเทพเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 15 คน เด็กๆโตและเด็กมหาลัยแต่ถ้ารวมต่างจังหวัดที่สุโขทัยที่เชียงใหม่เชียงรายก็ประมาณ 300 คน
แสดงว่ามีประมาณ3 สาขา4 สาขา
ใช่
ชื่อบ้านนกขมิ้นเหมือนกัน
บ้านนกขมิ้นเหมือนกันครับบ้านนกขมิ้นเชียงใหม่บ้านนกขมิ้นสุโขทัย
อ๋อ
แล้วก็มีเครือข่ายที่เป็นบ้านกำพร้าที่อยู่ในเครือข่ายบ้านนกขมิ้นหลายที่ครับ
บ้านนกขมิ้นเนี่ยเป็น
กำพร้า
ใช่เป็นเด็กกำพร้าเด็กที่พ่อแม่อาจจะเสียชีวิตหรือว่าพ่อแม่ถูกยาพ่อแม่ยากจนมีหลายแบบครับ
ก็เลยมาฝากที่นี่
เป้าประสงค์ของที่นี่
ครับผม
คือเรา support เด็กกำพร้า
ครับ เราเป็นครอบครัวทดแทนนะครับสำหรับเด็กกำพร้าที่เขาไม่มีจะเลี้ยงดูและเราก็จะพยายามดูแลเขาเหมือนกับลูกของเราและก็เลี้ยงให้เขาจนจบจนเป็นผู้ใหญ่ให้การศึกษามีหลายคนก็จบปริญญาตรีทำงานเป็นครูเป็นพยาบาล
อืม
ครับหลายคนครับ
อ๋อหมายถึงว่าทางมูลนิธินกขมิ้นก็ส่งเด็กๆเรียนด้วย
ส่งเรียนครับผม
จนจบเลย
ครับเด็กทุกคนที่อยู่ที่นี่จะได้เรียนหนังสือหมดจนจบจนทำงานเลยครับผม
จนได้ทำงานด้วย โอ้
เปิดมาแล้วกี่ปีอะ
ประมาณ 30 กว่าปีตั้งแต่ปี 2532 จดทะเบียนเป็นมูลนิธิเมื่อปี 2536 ครับ
นี่แสดงว่ามีหลายรุ่นเลย
ครับมีหลายรุ่นครับเด็กบางคนก็มีครอบครัว เรียนจบแต่งงานมีลูกทำงานไปหมดแล้วครับบางคนก็มาช่วยผมเป็นครูอาสาสมัครเหมือนกับคุณกิตคุณเล็กเนี่ยจริงๆเด็ก
อืมโอ้น่ารักมาก
อ๋อ
พวกเนี้ย staff รุ่นเนี้ยเป็นเด็กเร่ร่อนจากท้องถนนหลายคนจากคลองเตยบ้างจากแถวแถวรามคำแหงบ้าง
อืม อืม
อ่าฮะ
มาช่วยเป็น staff ครับ
อ๋อน่ารักมาก
แล้วรับตั้งแต่กี่ขวบ
ปกติเรารับตั้งแต่5 ขวบครับแต่ว่าปัจจุบันเรามีอีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการที่เราช่วยพวกแม่เลี้ยงเดี่ยวครับผมที่เขาไม่สามารถทำงานได้นั่นเรารับตั้งแต่3 ขวบไปครับผมเป็นคล้ายๆศูนย์เด็กนะครับผมแต่ตอนเนี้ยเรากำลังปรับปรุงอยู่ครับตอนนี้มีอีก30
อืม อืม
คนนะครับ
อ๋อเหรอครับมีอีก30คน
ครับ ครับแต่ช่วงนี้ช่วงปรับปรุงอยู่นั้นเป็นลักษณะไปเช้าเย็นกลับเป็นครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวที่พ่อที่แม่ทำงานไม่ได้เขาต้องดูแลลูกเราดูแลให้ฟรีครับที่นี่
ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นคนในสังคมเข้ามาช่วยกันเป็นค่าอาหารเป็นอะไรให้กับเด็กๆครับ
อ๋อดีเลย
ครับ
อ่าถามครูหน่อยว่าที่มาอยู่เนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้างมียังไงบ้างเพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยพอกำพร้าปุ๊บผมมองว่า เรื่องทัศนคติเรื่องอะไรต่างๆบางทีต้องถูก ต้องเลี้ยงดูเขาดีๆอ่ะ
เพราะจริงๆแบบว่าเหมือนที่ครูบอกเราเป็นครอบครัวตัวแทนเขาเลย
ในมุมมอง ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยเรามีความยากง่ายมีอุปสรรคอะไรยังไงบ้าง
มีครับผมคือเด็กทุกคนเนี่ยจะมีปัญหาชีวิตที่เหมือนกันคือก็ถูกครอบครัวทอดทิ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะทำให้เขาที่มีกำลังจะต่อสู้เนี่ยเขาต้องรู้สึกว่าเขามีครอบครัว
อืม อันนี้สำคัญ อืม
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นครอบครัวทดแทนแต่ในครอบครัวเราเนี่ยก็มีพ่อแม่เป็นพ่อแม่ที่ดูแลเขาเป็นสตาฟของเราเป็นสามีภรรยานะครับ
อืม
ถูกต้องตามกฎหมายผมเองนี่ก็เป็นพ่อแม่ครอบครัวหนึ่งนะครับที่ดูแลเด็กเหมือนกัน
อืมครับครับ อืม
และก็มีเด็กหลายคนประมาณ10 คน12 คนเป็นเด็กที่อยู่ในบ้านแต่ละบ้านเนี่ยเสมือนหนึ่งเป็นพี่น้องกันถึงแม้ว่าจะเป็นต่างสายเลือดต่างเผ่าพันธุ์แต่ปัญหาเดียวกันคือครอบครัวทดแทนพอเขารู้สึกว่าเขามีครอบครัวมีพ่อแม่เขากล้าที่จะยืนอยู่ในสังคมเขาก็จะมีกำลังที่จะเรียนหนังสือต่อสำหรับยกระดับชีวิตตัวเอง
ครับ อืม ใช่และที่สำคัญผมว่าต้องทำให้เด็กคนคนนั้นน่ะต้องเห็นคุณค่าในตัวเขาเองด้วย
ครับอันนี้สำคัญมากครับสำหรับเด็กที่เป็นเด็กเร่ร่อนที่ผมเจอนะครับเรานอนอยู่ตามถนนและขอเงินขอทานเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าชีวิตของเขาเนี่ยต้องอยู่ในสังคมได้อย่างมี
เนาะ ใช่ใช่ ครับ ครับ
เขาคิดว่าการอยู่ในสังคมได้แค่มีกินมีนอนเพราะเด็กเร่ร่อนเขาก็ขอทานเขาก็มีกินนอนเขานอนที่ไหนก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญคือเขาไม่มีศักดิ์ศรีในการดำรงชีวิต
อืม อ่า อืมอืม
เราต้องทำให้เขารู้ว่าเฮ้ย เราจะเป็นเด็กขอทานอย่างนี้ไปจนโตเหรอเราไม่รู้สึ
อืมอืม
กอายคนอื่นเขาบ้างหรือเปล่าเราก็ต้องทำให้เขารู้ให้ได้
อืม คือต้องสร้างคุณค่าให้เขาให้เขารู้ว่าตัวเขามีคุณค่าเนาะเขาจะได้แบบมีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆต่อไป
ให้เขารู้ตัวว่า ใช่
งั้นสุดท้ายให้อาจารย์ฝาก
ผมว่าสุดท้ายอาจารย์ฝากแล้วก็หมายถึงว่าอะไรที่ทางมูลนิธิต้องยังต้องการความช่วยเหลืออยู่
อืม เออ
อยากสำหรับคนที่อยากเข้ามาร่วมทำบุญร่วมบริจาคอะไรเงี้ยครับ
เอางี้เอางี้ฝากถึงสังคมก่อนว่าอยากลองบอกอะไรกับ
ฝาก
ครับผมว่าเด็กทุกคนมีคุณค่าต่อสังคมชีวิตเขาจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศเราได้แต่ว่าวันนี้เขามีปัญหาเราอาสาที่จะช่วยดูแลพวกเขาบ้านนกขมิ้นเป็นครอบครัวทดแทนที่ดูแลเด็กพวกนี้นะครับก็อยากจะขอท่านผู้ใหญ่ในสังคมช่วยกันสนับสนุนค่าอาหารค่าดูแลเด็ก
ครับ อืม ครับ อ่า
ในครอบครัวนี้ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นผมเชื่อว่าเด็กพวกนี้เมื่อเขาจบเทอมขึ้นไปเขาจะเป็นคนที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อสังคม
อืม อืมโอเคอ่ะก็ตามนี้แล้วผมคิดว่าสุดท้ายอะถ้าเกิดว่า สังคมดีพ่อแม่ เรียกว่า มีบุตรโดยที่ทุกอย่างพร้อมแล้วปัญหาปัญหาของการที่แบบจะทิ้งลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่เกิดขึ้นนะนอกจากจะแบบ เหตุสุดวิสัยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เรียกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนที่นี่ด้วย
ครับ
ก็มีอะไรก็เข้ามาช่วยกันได้ที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับ
อาจจะขึ้นเราขึ้นเว็บไซต์ขึ้น Facebook ไว้แล้วก็ช่องทางติดต่อไว้ให้ตรงข้างล่าง
อ่า อืมโอเคขอบคุณ
นะครับผม
ขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
มากครับ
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 ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน
ขอบคุณ
ครับถ่ายรูปกันถ่ายยังไงดีครับเดี๋ยว
เรา อยู่ตรงไหนดี
record ยาวเลยนะ
เดี๋ยว ทุกคน
ถอยถอยหลังครับ เก็ต
ได้ครับ
เดี๋ยว น้องๆแฟนคลับอยากถ่าย
เออเดี๋ยว เราจะ เอา
ได้
วัด
สิเผื่อมีคนใส่
แฟนคลับทุกคน นะครับ ก็จะ นวนเท่าไหร่นะ26,000 บาท เดี๋ยวผมจะสมทบไปในนี้เป็น 40,000 บาท แล้วก็เดี๋ยวอีกที่เหลือก่อนจะถึง 40,000 เดี๋ยวผมจะโอนให้ครับ ฮะ เงินสดไม่มีฮะ โอ้ยอยู่ในกระเป๋าตังค์อยู่ 2,000 มั้ง อันนี้จากแฟนคลับของผมครับ
พี่โบ๊ทเข้าไปเนี่ย หันหน้าที่เป็นแบงค์พัน
อะไรนะ
ไม่เห็นตัวหนังสืออยู่ดีหันหน้าแบงค์พันหน่อยนะแบงค์ 20ดูไอ้นี่ไปหน่อย
เหรอโอเค นี่ก็ได้อ่ะ มันไม่ได้ห้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ่ายไปก็ไม่เห็นตัวหนังสือ
เอาถ้างั้นเอาแบบนี้ไปด้วยก็ได้มั้งไม่เป็นไร อ๋อ
เอาใส่ซอง
ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน
ยังไงแล้วแต่
การถ่าย
ได้
เราจะพาพี่โบ๊ทออกไปจากนะตรงนี้นะครับจับไปด้วยนะครับ
โบ๊ท หนีตกนะโบ๊ทนะ
มันร้อน
โอเค ก็ลาเลยครับอาจารย์ เดี๋ยวอันนี้ให้อาจารย์
ครับ ให้ผมออกไป ผมออกไป ก็
ได้ ขออนุญาตออกใบเสร็จนะ ขออนุญาตออกใบเสร็จเข้าตัวเองนะ กูเนี่ยนะ ออกใบเสร็จเข้าตัวเองนะ
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกับน้องๆกันนะครับไป
เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมตรงนี้ก่อน